ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ ขีด ที เอช ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ
คอนโดมิเนียมนะที่เป็นปัญหานะอยู่บนถนนสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับ
นะหลังจากมีคนมือบอนนะ
ใช่
เอาถุงอุจจาระ
เออ
อืม
ไปหย่อนใส่ในแท้งน้ำนะแล้วก็ลูกบ้านลูกบ้านคอนโดเนี่ยโอ้
ครับ
ก็แปรงฟันล้างหน้ากันไปเรียบร้อยโดยไม่รู้เรื่องอ่ะตอนแรก
โห เออมารู้ทีหลังอ้วกแตกอ้วกแตนไป
อืม
ไม่ไม่รู้
อืม
ตามๆกัน
ระยะเวลาด้วยนะว่าไว้แต่เมื่อไหร่ใช่
น่ะไม่รู้ไว้นานแค่ไหนไง
เออแล้วก็แล้วใครก็ยังไม่รู้นะ
ครับผม
เออ
อืม
เนี่ยปรากฏว่าเอ่อเมื่อวานนี้ครับการประปานครหลวงเขาเข้าไปตรวจสอบนะคุณโน้ตอืม
ครับใช่เมื่อวานคือนายสมบูรณ์สุนันทพงศักดิ์นะครับ รองผู้ว่าการประปานะเขาของนครหลวงเนี่ยเขาก็เปิดเผยหลังจากที่การตรวจสอบแล้วเนี่ย ก็เบื้องต้นเนี่ยในส่วนของภายในถังน้ำนั้นน่ะพบว่ามีความสะอาดและไม่พบสารปนเปื้อนใดๆ
อืม
แต่ว่าในระบบท่อเนี่ยที่ไหลไปตามห้องต่างๆเนี่ย
ฮะ
อ๋อ
ยังมีแบคทีเรียอยู่
ครับ
แบคทีเรียที่พบเนี่ยเป็นแบคทีเรียโคลิฟอร์ม
อืม
อ่าแม้จะไม่ใช่อีโคไลแต่ว่า มันก็ทำให้เกิดความสกปรกไม่สะอาด
อืม
แล้วก็ยังไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ครับ
ครับผมทีนี้คือ อาการเนี่ยมันอาจจะซึมเข้าไปทางร่างกายทางบาดแผลได้แล้วก็บางคนดื่มอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้าไปได้
อ่า
ไอเชื้อโคลิฟอร์มเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ใช่ก็เป็นสาเหตุทำให้ไม่สบาย หรือถ้า
อืม
อ๋อ
เกิดคนแพ้หนักก็จะมีอาการอาเจียนอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมอืม
อ่าอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
แหมไม่ต้องคอลิฟอร์มหรอกครับเห็นข่าวก็อ้วกแล้ว
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
เอาแล้วทีนี้เราจะทำไงเนี่ยแล้วเราก็
เออทำไง
คือเบื้องต้นเนี่ยวิธีการเนี่ยตามขั้นตอนของกปนเนี่ยก็คือต้องระบายน้ำในถังออกให้หมด
ทำไง เออ
แต่ระบายออกให้หมดแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี
ทำความสะอาดอ่ะ
ทำความสะอาดเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดเลยก็คือต้องให้แต่ละห้องเนี่ยปล่อยน้ำ ออกพร้อมกันหมดทุกห้องด้วย
อ๋อ คือไม่ได้ไม่ได้ระบายเฉพาะแท้งนี้เพราะว่า
ใช่ ใช่
คือเปิดน้ำทิ้งให้หมด
น้ำ
ใช่คือระบายน้ำทิ้งให้หมดเลยใช่
เลย ทุกห้องทั้งแท้งด้วยทุกห้องด้วย
คือเหมือนก็ทำระบบ
สี่ร้อยห้าร้อยห้องเนี่ยนะ
เหมือนกับเซตระบบใหม่เลย
เออ
อ่า
ครับผม
ครับ
จากนั้นก็คือพอระบายน้ำหมดแล้วเนี่ย
อืม
ต้องเติมน้ำเข้าไปใหม่แล้วก็ใส่คลอรีนทิ้งไว้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อ๋อ โอ้โหจะทำได้เหรอเนี่ย
เพื่อทำความสะอาด
เท่ากับใช้น้ำไม่ได้ไปวันหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
ครับ
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดมีห้องไหนที่ไม่ระบายเนี่ยก็ไม่ได้นะต้องระบายพร้อมกันหมดเลย
คือห้องเดียวจะไม่ไม่เปิดน้ำก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ก็
แล้วมันจะทำได้เหรอเขาจะอยู่กันพร้อมกันหมดเหรอเนี่ย
นั่นคือเนี่ยคือปัญหาที่ต้องทางคอนโดต้องไป ต้องไปประชุมแล้วตรวจสอบนัดแนะกับลูกห้องต่างๆ
จำได้รู้สึกว่าสอง
เออ
ใช่
เขาจะมีสองอาคารมันแปดร้อยกว่าห้องเกือบเกือบเก้าร้อยห้องอะ
อืม ใช่
แต่ว่า
ครับ
ให้ทำยังไงนะผมก็ยังถ้าเราลองลองนึกว่าเราเป็นลูกบ้าน <laughs> เราก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจนะ
อืม
อืมคือมันอาจจะหลอนไงมันหลอนหลอนอะเนาะ
เออ มันพอจะควักน้ำล้างหน้าเนี่ย
ใช่ คือเขาบอกเขาแนะนำมาว่าระบบของของถังน้ำตัวเนี้ยก็จะเหมือนกับระบบกรองน้ำเครื่องกรองน้ำที่บ้านเราใช้อ่ะ
อืม
คือต้องทำความสะอาดทุกหกเดือน
อ๋อ
ทุกหกเดือน
ใช่แล้วก็คือให้มันเกิดระบบหมุนเวียนน้ำภายในนั้นน่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่ไม่ทำความสะอาดเลยแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยอันตราย
ครับ
ไม่อันนี้อันนี้จริงๆส่วนใหญ่โดยทั่วไปอ่ะคอนโดก็จะมีนิติบุคคลใช่ไหมนิติบุคคลเนี่ยก็ต้องไปเรียกประชุมตัวแทนหรือใครแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะปล่อยน้ำพร้อมกันนะใครไม่อยู่ก็ฝากเพื่อนบ้านปล่อยน้ำไปให้หมด
ครับผม ใช่ ครับ ครับ ใช่
อืม
ทำได้ถ้าคุณอยากให้มันสะอาดไงแ
ใช่
อืมอืม
ต่ผมถามนิดเดียว
อืม
ทำไมยังจับไม่ได้
อืม
เออ
ไอ้คนเอาอื่นไปทิ้งอ่ะ
ใช่
มันยากเย็นขนาดไหนอ่ะ
วงวงจรปิดน่าจะมีไหม
ใช่
เออมัน
ไม่เห็นมีไม่เห็นมีความคืบหน้าคดีเรื่องนี้มานะ
เออไม่ผมอยากคือตอนนี้ผมไม่สนหรอกโอเคแก้ปัญหาก็แก้ไปผมเห็นด้วยดีมากอันนี้ต้องทำให้คนมั่นใจได้ว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยมันสะอาด
อืม ครับ
อืม
แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้คนร้ายเป็นใคร
ใช่
เออนะ
ทำไมคดีมันเงียบไปจังเลยอ่ะ
คือ คือคือตามแนวทางการสืบสวนเนี่ยเขาบอกว่าคำตอบทุกคดีเนี่ยมันอยู่ที่ที่เกิดเหตุมันต้องมีหลักฐานทิ้งไว้อยู่แหละแต่ผมเชื่อว่า
เออ อืม
คนที่ทำเนี่ยก็คือคนในแน่ๆ
คุณรู้ไหม
คนนอกไม่รู้หรอก
อืม
ไม่อินเทอร์เน็ตเขาบอกคดีขี้ๆอย่างเงี้ยทำไม่จับไม่ได้
ใช อืม
ไปถึงคดีเล็กๆ
คดีไม่คดีขี้นี่แหละ
ใช่
<laughs> เออเนี่ยฮะ
มันไม่มีทางที่คนนอกจะไปรู้วงจรปิดรู้อะไรหมดหรอกครับ
ใช่ใช่
ไม่ตำรวจเขาได้วงจรปิดไหมอย่างเนี่ยอ่ะนิติให้วงจรปิดไหมหรือว่าวงจรปิดเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะจับได้แค่สามวันห้าวันที่เหลือเทปลบ
ใช่ อืม ใช่ อืม
อืม
ต้องไปไล่ดูให้หมด
ต้องดูต้องดู
ครับ
แล้วต้องดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันใครบ้างที่เข้าไปได้
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมมันผมว่ามันไม่ยากนะ
ใช่ไม่ยากเลย
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นักข่าวตามอีกที
ไอประเด็นความขัดแย้งเก่าๆเนี่ย
อันนี้ก็ต้องไปสืบดู
เออนะเขาว่าไงอ่ะ
โอ้แต่ตำรวจไทยเก่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงคดีขี้ๆผมบอกแล้วจับได้อยู่แล้ว